เมื่อกี้มีพนักงานนะคะ มาบอกแล้วว่า <laughs> ทำรถเสร็จแล้ว <laughs> โค้ชโอก็ใช้เวลาว่างนี่เห็นไหมคะ แชร์จากการที่ใช้เวลาว่าง ตอนนี้โค้ชโอเอารถ มาเช็คระยะสลับล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง แต่นี้ในระหว่างเวลาว่างโค้ชโอใช้เวลาว่างมาทำไม แบ่งปัน sharing ข้อคิดไอเดีย mindset ประสบการณ์กับทุกคน อันนี้โค้ชโอใจฟูแล้ว <laughs> มีความสุขแล้ว ใจฟูแล้ว คุณต้องดูว่า คุณยิ้มได้ คุณหัวเราะได้ คุณหมดเวลาไปกับสิ่งไหน ที่มันเฮ้ยเวลาหมดเร็วมาก แล้วคุณมีความสุขซะเหลือเกิน ความสุขของโค้ชโอคืออยู่บนโลกออนไลน์ เพราะโค้ชโอใช้ออนไลน์เลี้ยงชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายของออนไลน์ทำในหน้า TikTok Affiliate ไลฟ์สดแบ่งปันเปิดคอร์สสอนออนไลน์ ให้ความรู้ผู้คน ให้ไอเดียให้วิธีคิดช่วยคิดคอนเทนต์ให้กับลูกศิษย์ แต่ถ้าคุณคุณเพิ่งมาติดตามใหม่คุณอาจจะยังไม่รู้ เออ คุณอาจจะยังไม่รู้ไม่เป็นไรเราทำความรู้จักกันไว้